ลงไป
อ่ะนั่งลงถ่ายรูปช่วยๆกับพ่อจ๋าเร็ว
นั่งลงไปนั่งลง
เก่งมากอ่ะยิ้มยิ้มด้วยยิ้มนี่ ถ่ายรูปครอบครัวแล้วพ่อจ๋าหนาวยิ้มลูกหนาว
โอ้ยโอ้ยนี่ก็ไร
หนาวคนเขาจะถ่ายรูปลูกอ่ะยิ้มยิ้มช่วยๆนี่ยิ้มพี่จูยิ้ม
เอา
หนาวยิ้มหนาว
ไปดูเอา ดู
พี่จูหันซ้ายหันขวาเลย
โอ้
อะไรเนี่ย
ยังก็ ตาเนี่ยได้เลือกไปตั้งเพียงเอ้ย เออ เออ เอ้ย เออ เอ้ยกินดีๆ เออ นี่ว่าเอ้ย ได้ยินอยู่อ่ะ เออ ไม่ต้องแกล้งพูดก็พูดอยู่นึงนะ อะไรวะ ฮะ
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่ชมอยู่นะคะ ก่อนไปชมความน่ารักก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ เอาความน่ารัก ของครอบครัวน้องจูเนียร์มาฝากนะคะ วันนี้พาเด็กๆออกมาเดินเล่นนะคะแม่ต่อจากคลิปเมื่อวาน มาดูความน่ารักนะคะ แม่เดินผ่านน้ำแต่ว่าน้ำท่ายังไม่อาบนะคะ มาเล่นมอมแมมให้สมใจก่อน นี่ก็จะเป็นต้นไม้วิเศษนะคะแม่ ใช้ขัดใช้ถู คันตรงไหนถูตรงนั้นเลยดู เด็กๆก็ถูกันใหญ่เลยค่ะ แม่ธันวา แม่มีนาก็จะชอบขัดตัวตรงนี้นะคะแม่มีนา ดู น้องจูกับต้นหนาวก็ถูใหญ่เลย สนุกไหมลูกหนาว นู่นถูจนต้นไม้เรียบหมดแล้วค่ะแม่ เอาพี่จู พี่จูอย่าบังหนาวหนาวจะสไลด์เอาฮึบฮึบดูท่า โอ้ยก้นหน้าเพี้ยไหมคะแม่ สงสัยแม่อยากจะเพี้ยก้นหนาวแน่ๆเลย ก้นตะปุตะปะมากเลยดู ตัวจะโตเท่าพี่จูแล้วนะคะ ดูความสนของสองพี่น้อง ชอบมากต้นไม้นี้แม่นาก็ขัดใหญ่เลย ดูนะคะ วันไหนฝนไม่ตกก็จะได้ออกมาเล่นนอกบ้าน ข้ามน้ำมาเล่นน้ำมา ผ่อนคลายเดินออกกำลังกายนะคะแม่ นู่น เอา มาชนกล้องแม่นะคะ แม่จ๋าแอบถ่ายไม่ได้เลย นู่น เดินตามแม่ไปละ นี่นะคะ มีใครเห็นจูไหม แอบดีแล้วแม่แม่มองไม่เห็นหรอก ต้นไม้ใหญ่กว่าจูอีก จูตัวเล็กนิดเดียวนู่นนะคะ ปะแป้งก่อนนะคะแม่ FC บางท่านบอกว่าละจูกับหนาวเคยอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย นู่นนะคะแม่อาบน้ำก็แปลว่าไม่ได้อาบนู่นแหละ เล่นมอมแมม เหมือนเดิม เมื่อกี้วิ่งไปหาแม่ดาวนะคะแม่ หลงแม่ นึกว่าแม่มีนาอยู่นู่น ความจริงแม่มีนาอยู่ข้างบนนู้นกับพ่อจ๋านะคะดู หลงแม่เป็นพักๆ เวลานึกขึ้นได้ก็วิ่งหาแม่ค่ะ ไปละ ชี้อะไรไม่ต้องชี้อะไรเลยนู่นค่ะ ดูความสนุก อ้าว กลิ้งลงมา
ถอยถอยพี่จูถอย
ยายปวดหัวแน่ๆวันนี้
เมื่อกี้กันล้มลุกขึ้นไม่ได้อีก ดูแต่นี่ ไอ้เก่ง จะไปปัดส้มจิ้มเลยนี่ ฮะ ยังเหรอ ตาเนี่ยได้เรื่องสบายทั้งเพียงเอ้ย เออ เออ เอ้ย เออ เอ้ยกินดีๆ เออ นี่ว่าเอ้ย ได้ยินอยู่อ่ะ เออ บ่ต้องแรงพูดก็พูดอยู่เรื่องเนี่ย อะไรวะ ฮะ อะไรอยู่อ่ะ อะไรมา ฮะ เดี๋ยวน้ำอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวไป เดี๋ยวจะให้อยู่นี่1 คืนโอเคไหม ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรของหนูลูก ท่าอะไรเนี่ย
โอ้ ยังอีก
กบภูเขา
โอ้
กบอบอบกบอบอบนุ่นก็ลูกกบ อันนี้พี่กบ อันนั้นน้องกบนะคะแม่
นะ คือไปหุ่นไหนมัน เจ็บปุดปุด
นุ่นแม่มีนามุดอยู่ตรงนู้นนะคะแม่โอ้ พี่จูลูกระเบิดหนาวหนาวลูกระเบิดหนาวหนาวระเบิดพี่จู
ระเบิดนี้อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ระเบิดระเบิดพี่จูพี่จูระเบิดออกแล้ว
เออระเบิดมุ้ย มุ้ยระเบิด
โอ้ย ดีนะไม่โดนระเบิด
อย่าดอกอย่าดอกมันละ เอาไปเอาไป
อ่ะนั่งลงถ่ายรูปช่วยๆกับพ่อจ๋าเร็ว เก่งมากอ่ะยิ้มยิ้มด้วยยิ้มนี่ ถ่ายรูปครอบครัวเหรอพ่อจ๋าหนาวยิ้มลูกหนาว
โอ้ยโอ้ยนี่ก็
หนาวคนเขาจะถ่ายรูปลูกอ่ะยิ้มยิ้มช่วยๆนี่ยิ้มพี่จูยิ้ม
มาเอาไปดูเอาดูไปยัง
หนาวยิ้มหนาว พี่จูหันซ้ายหันขวาเลย
โอ้
อะไรเนี่ยจะถ่ายรูปครอบครัวสักทีดิ เอา เหยียบขาน้องลูก
อย่างนั้น บายเบิ้งพุ่งเจ้าของแม่
โอ้ยซนนะคะแม่ความซนยกให้ที่หนึ่งเลยสองพี่น้องคู่แสบ อ่ะยิ้มพ่อจ๋าพ่อจ๋าเรามาถ่ายกันอีกเร็ว อ่ะยิ้ม
โอ้
โอ้ย
ยังเดี๋ยวนี่ stop please โอเค
จะได้ถ่ายไหมเนี่ย
ฮัลโหล you stop please hello hello you stop stop now okay
ดู
you stop
จะได้ถ่ายไหมวันนี้ ฮะลูกไปแล้วนะไปแล้วไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนลูกหนุนแม่นาอยู่บนนู้นนะคะแม่ปล่อยกินยาอานาจะถ่ายแล้วโอ๊ย หนุนวิ่งไปอีก ไปหาพี่จู
โอ้ย เมื่อไรละมันเนาะ โอ้ยมียาดอกโอ้ยมียาดอกโอ้ยมียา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 
พี่จูเอ้ยเดี๋ยวก็ไม้ทิ่ม หนุนเล่นอะไรเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้ หนาวมาช่วยพี่จูแล้วหนาว แม่วาดูแม่วายืน แม่วาชิวไปอีก
แม่ดาว ดาวเอ้ย ปล่อยเลย มาแล้วมา
ทางนี้แม่มีนา แม่มีนาทำอะไรแม่มีนาเล็มกินใบไผ่นะคะ เล็มกินใบไผ่อยู่ข้างบน ดูสองพี่น้องคู่แสบ
มานะ
สองพี่น้องคู่แสบ
โอเคมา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 ดาวมา
อะไรอยู่บนหัวนั่น
มา
สำหรับคลิปนี้แม่ควานและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจะขึ้นบ้านแล้วบ๊ายบายค่ะ